ไฮยะสวัสดีค่ะทุกคน พร้อมที่จะรับฟังข่าวสารกันแล้วหรือยัง วันนี้นะคะบอกเลยว่ามีหลากรสชาติหลายสไตล์มาก ทั้งการอัปเดต Apex Legends ข่าวหนังจากเกม Borderlands การวางขาย Switch หลายพิเศษ และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ก็คือ ข่าวเลื่อนเกมยังไงล่ะ <laughs> ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gamer News กับ AIS eSports นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของวันนี้กันเลยดีกว่า เควินฮาร์ตรับบทโรแลนด์ใน Borderlands ฉบับภาพยนตร์ หลังจากที่เจรจากันอยู่นานหลายเดือนนะคะ ล่าสุดนักแสดงตลกเจ้าบทบาทอย่างเควินฮาร์ตก็ยอมตกปากรับคำมาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะคะ เพื่อรับบทโรแลนด์ในภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาจากเกม Borderlands นะคะ โดยฝีมือของค่าย Lionsgate และการที่เควินฮาร์ตจะมารับบทโรแลนด์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการพลิกบทบาทพอสมควรเลยล่ะค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่แฟนเกมอย่างพวกเรารู้กันดีนะคะ ว่าตัวละครโรแลนด์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะซีเรียสเลย ซึ่งมันไปดูขัดกับบทบาทที่ผ่านมาของเควินฮาร์ตเขามากๆเลยล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะก็เท่ากับว่าความคืบหน้าของภาพยนตร์เรื่อง Borderlands เนี่ยได้นักแสดงนำไปแล้วสองคนก็คือเควินฮาร์ตมาเล่นเป็นโรแลนด์และเคทบลานเชตที่จะรับบทเป็นลิลิธส่วนอีกสองตัวละครอย่างบริกและมอร์เดคายเราคงต้องมาติดตามรอชมกันต่อไปนะคะ แต่นึกไม่ออกจริงๆเลยค่ะว่าเฮียแกเนี่ยจะตีความตัวละครนี้ออกมายังไง PewDiePie กลับมาในร่างของ VTuber แฟนคลับ VTuber คงขมวดคิ้วตามๆกันไปเลยนะคะ เมื่อเจอกับการกลับมาของสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง PewDiePie ที่หลังจากเขาหยุดพักไปนานเกือบเดือนเนี่ย ก็กลับมาในรูปแบบของการซ่อนใบหน้าตัวเองด้วยสารพัดวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อวตารเป็นตัวละครในเกม Minecraft เอ่ยหรือว่าจะเป็นการสร้างตัวละครในรูปแบบ VTuber เอ่ยซึ่งมันทำให้เหล่าแฟนๆของเขาเนี่ยอึ้งไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะ คงไม่พ้นกับการที่เขาทำแบบนี้เนี่ย มันเหมือนจะเป็นการไปล้อเลียนทางฝั่ง VTuber ที่จริงจังกับการสร้างตัวตนขึ้นมาหรือเปล่า และก็แน่นอนนะคะ ว่าตอนนี้ก็มีหลายคนที่คิดแบบนี้เหมือนกัน และก็ไม่โอเคกับการกระทำแบบนี้ของเขาด้วย งานนี้ก็ไม่รู้นะคะว่า PewDiePie เขาจะหยุดเมื่อไหร่ หรือว่าจะลงลึกไปจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวอีกหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ Nintendo Switch ออกลายใหม่ เอาใจแฟน Monster Hunter Rise เปิดตัวแล้วนะคะสำหรับ Nintendo Switch รุ่นพิเศษ ลาย Monster Hunter Rise Special Edition ซึ่งเป็นลายที่ทำออกมาเอาใจสาวกนักล่าแย้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ โดยเครื่องรุ่นที่ว่านะคะจะจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ตัวเกมปล่อยให้เล่นค่ะสำหรับเจ้ารุ่นพิเศษนี้นะคะ จะมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย เยนค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทาง Nintendo เนี่ยก็ยังมี Switch Pro Controller ลายพิเศษเดียวกันนี้ ที่ขายแยกในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ เยนอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ติดตามข่าวสารจากทางตัวแทนจัดจำหน่ายใกล้บ้านคุณได้เลย The Lord of the Rings Gollum เจอโรคเลื่อนเล่นงาน ใกล้จะส่งท้ายเดือนแล้วทั้งทีนะคะ ก็มีข่าวเลื่อนกันมาอีกแล้วค่ะ คราวนี้นะคะเป็นตาของเกม The Lord of the Rings Gollum เกมที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อดังอย่าง The Lord of the Rings วันนี้นะคะทางผู้พัฒนาและผู้จัดจำหน่ายอย่าง Nacon และ Daedalic Entertainment ก็ได้ออกมาขอโทษ แล้วก็แจ้งว่ากำลังพยายามพัฒนาเกมอยู่อย่างเต็มที่ รับรองเลยค่ะว่าแฟนๆ The Lord of the Rings ไม่ผิดหวังแน่นอน และส่วนตัวเกม The Lord of the Rings Gollum นะคะ จะเป็นเกมผจญภัยที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นกอลัมออกไปไล่ล่าหาสมบัติของรักของข้า โดยตัวเกมนะคะมีกำหนดวางจำหน่ายใหม่เป็นภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้แทน ทั้งบนเครื่อง พี ซี และก็คอนโซลด้วยล่ะค่ะ จะได้เล่นเป็นกอลัมกันทั่วหน้าเลย Apex Legends ปล่อยของ โชว์ gameplay trailer ของซีซั่นแปด ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับข่าวซีซั่นแปด Mayhem จากเกม Apex Legends ล่าสุดทาง Respawn ก็ได้ปล่อยตัว trailer ที่โชว์สิ่งต่างๆ ที่พวกเราจะได้เล่นในซีซั่นแปด ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าจะมี Legend คนใหม่อย่าง Fuse รวมถึงปืนใหม่นะคะ สามสิบ สามสิบ Repeater เข้ามาด้วย และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังได้เห็นการใช้งานของทั้งสองอย่างที่ว่ามาแบบจริงๆจังๆใน trailer นี้ด้วยล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามันน่าเล่นมาก แต่ที่เรียกเสียงว้าวแบบสุดๆเลย ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของแผนที่ Kings Canyon ที่เปลี่ยนไปหลายจุดมาก ซึ่งมันส่งผลมาจากแรงระเบิดของเครื่องบินที่ตกลงมาใน trailer ของลุงฟิวส์นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะทาง Respawn เองก็ได้นำเสนอของแต่งปืนใหม่ล่าสุด นั่นก็คือแมกกาซีนเกรดสีทอง โดยเจ้าแมกกาซีนนี้นะคะ จะเพิ่มความจุกระสุนเท่ากับตัวเกรดม่วง แต่ว่าความสามารถที่โกงกว่าของมันก็คือ การ reload กระสุนให้กับปืนกระบอกนั้นโดยอัตโนมัติในขณะที่เราไม่ได้ถืออยู่ หลายๆ คนนะคะ ถ้าสลับอาวุธเก่งๆเนี้ยบอกเลยว่าโกงอย่างแรงเลยนี่ สุดท้ายนะคะก็คือการโชว์ skin ใหม่ของอาวุธอย่าง Longbow แล้วก็ skin ระดับ legend ของ Lifeline แล้วก็ Bangalore ที่ทำออกมาได้เท่มาก และกำหนดการอัปเดตนะคะ ก็คือวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ อดใจกันอีกนิดนะคะ เราก็อยากเล่นเหมือนกัน เป็นยังไงคะทุกคน มีความเห็นยังไงกันบ้างไหมเอ่ยกับข่าวในวันนี้ ส่วนตัวของเราเองนะคะ เราอยากจะลองเล่น Lord of the Rings Gollum มากเลย เพราะว่าชอบที่เขาเอาตัวละครนี้เนี่ยมาฉายเดี่ยว แถมยังให้เราสวมบทบาทไปเป็นมันอีกต่างหาก มันดูเจ๋งมากๆเลยอะค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก็คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆในวันนี้ของทุกคนนะคะหายเยอะ